ถัดไปข้อที่ 6 นะคะ ข้อที่ 6 เนี่ยเขาบอกว่าเหตุการณ์ที่แต้มบนหน้าลูกเต๋าลูกแรกน้อยกว่าแต้มบนหน้าลูกเต๋าลูกที่ 2 แต้มลูกแรกน้อยกว่าแต้มลูกที่ 2 อยู่ 2 น้อยกว่าอยู่ 2 นั่นหมายความว่าลูกแรกต้องน้อยกว่าลูกหลังอยู่ 2 แต้มใช่ไหมคะ ดังนั้นเราเอาลูกหลังลบลูกแรก แล้วได้ 2 นั่นแหละคือคำตอบเนาะ ทีนี้เนี่ยเรามาหาเลยว่าอันไหนเอ่ยที่ลบกันแล้วได้ 2 โดยที่ลูกหลังต้องมากกว่าด้วยนะ อ่ะ ก็คือ3ลบ1นั่นเองเนาะ3ลบ1ได้ 2 ใช่ไหมคะ แล้วลูกหลังต้องมากกว่าอยู่ 2 2ลบ4 4ลบ2นั่นเองนะคะ4ลบ2ก็ได้ 2 แล้วก็ลูกหลังมากกว่าลูก 2 ลูกแรกด้วยนะคะ แล้วก็ 3 กับ 5 แล้วก็ 4 กับ 6 นั่นหมายความว่า ลูกหน้าน้อยกว่าลูกหลังอยู่ 2 นะคะ แสดงว่าลูกหลังเนี่ย ลูกหลังอะ ที่น้อยที่มากกว่าอยู่ 2 มีทั้งหมด 1 2 3 4 อันนะคะ 4 อันดังนั้น PE ก็เลยเท่ากับ 4 ส่วนด้วย 36 นะคะ เราใช้วิธีตัดทอนนะคะ ใช้แม่ 4 ตัด 4 1 4 4 9 36 นะคะ กลายเป็น1ส่วน9นั่นเอง ถัดไปข้อที่ 7 เหตุการณ์ที่แต้มรวมบนหน้าลูกเต๋าทั้ง2ลูกมากกว่า 6 แต้มรวมมากกว่า 6 หมายความว่าเอาแต้ม2ลูกเนี่ยมาบวกกันแล้วต้องมากกว่า 6 ใช่ไหมคะ ถ้าถามว่ามากกว่า 6 เป็นเลขอะไรได้บ้าง ก็ต้องเป็น 7 8 9 ไปเรื่อยๆ ถูกต้องไหม แต่ว่าเป็น 6 ได้ไหมล่ะ มากกว่า 6 เป็น 6 ไม่ได้ เราเคยเรียนเรื่องอสมการมาแล้วเนาะ แสดงว่าอันไหนบวกกันได้ 6 เราไม่เอานะ เราต้องเอา 7 ไปเรื่อยๆ เนาะ อ่ะ บวกกันได้ 7 นี่ไง บวกกันได้ 7 นะคะ เราหาบวกกันได้ 7 ก่อน เพราะว่าไปทางขวานี่ได้หมดเลยเนาะ บวกกันได้ 7 บวกกันได้ 7 นะ นี่ก็ได้ 7 ตรงที่ teacher แรงเงาเนี่ย เป็นทุกตัวที่บวกกันแล้วได้ 7 8 9 10 11 12 นะคะ ซึ่งมันมากกว่า 6 เนาะ เรามานับเลยมีกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 ตัว ดังนั้นข้อนี้ค่ะ ค่า PE ของเราก็คือ 21 ส่วนด้วย 36 นั่นเอง หรือเราสามารถตัดทอนได้เราใช้แม่ 6 แม่ 3 3 7 21 แล้วก็ 32 นะคะ ข้อนี้ได้ตอบเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ 7 ส่วน 12 นะคะ โอเค ถัดไปพนักงานบริษัทขายของเนี่ย แป๊บนึงนะคะ ขออนุญาตนะคะ พนักงานขายของของบริษัทแห่งหนึ่งเนี่ยประกอบด้วยพนักงานชาย 45 คน พนักงานหญิง 55 คนนะคะ ถ้าจับฉลากชื่อพนักงานขึ้นมา 1 คน เพื่อที่จะมาดูแลสินค้านำออกไปขายในแต่ละวันเนี่ย ให้เราหาความน่าจะเป็นที่จะได้ผู้ดูแลเป็นผู้ชายนะคะ อ่ะ เราดูประโยคแรก มีชาย 45 มีหญิง 55 จับขึ้นมา 1 คน ฉลากของเราเนี่ยมีกี่ใบเราต้องคิดก่อน ฉลากของเราก็คือจำนวนคนใช่ไหมคะ 100 คน แสดงว่ามี 100 ใบ ถูกไหมลูก มี 100 ใบเราจับขึ้นมา 1 ใบ นั่นเราแปลว่า sample space หรือ NS ของเราเนี่ย NS ของเราเนี่ยต้องมีค่าเท่ากับจำนวนสลากก็คือ 100 ใบ ถูกไหมลูก แต่เราเลือกขึ้นมา 1 เพื่อที่จะหาคนที่มาจับที่มาเป็นผู้ดูแลใช่ไหมคะ แสดงว่ามันอาจจะออกคนไหนก็ได้ คนไหนก็ได้ที่จะขึ้นมาเป็นมี 100 คน NS เป็น 100 จากนั้น แป๊บนึงนะคะ จากนั้น ใช่ 100 จากนั้นเนี่ยเรามาดูตรงคำว่าหาก่อนหาความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่จะได้ผู้ดูแลเป็นชาย โอเค จะได้ผู้ดูแลเป็นผู้ชาย ผู้ชายมี 45 คน แสดงว่าในสลาก 100 ใบเนี่ยมันมี 45 ใบถูกไหมที่เป็นชาย ดังนั้น PE ของเราเนี่ยรู้เลยว่า NE ของเราเป็น 45 ส่วน 100 เนาะ เราสามารถตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้นะคะ ค่อยๆตัดเนาะ เอาไม่ 5 ก่อน 9 5 45 5 20 ได้ 9 ส่วน 20 นั่นเองนะคะ ถัดไปข้อที่ 9 มีนักเรียน 2 กลุ่ม กลุ่มละ 4 คน กลุ่มแรกมีเกิดวันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์ วันเสาร์ กลุ่มที่ 2 มีเกิดวันอังคาร วันจันทร์ อังคาร พุธ อาทิตย์ ถ้าสุ่มขึ้นมากลุ่มละ 1 คน ตรงเนี้ยประโยคแรกจนถึงตรงเนี้ยให้เราหา NS ก่อนเนาะ teacher บอกแล้วว่าประโยคแรกก่อนที่จะให้หาที่จะมีประโยคถัดมาว่าหาความน่าจะเป็นของอะไรอะไรอะไรนั่นน่ะ ประโยคแรกจะได้ NS มาก่อน มีกลุ่มละ 4 คน มี 2 กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกเกิดวันพุธ จันทร์พุธศุกร์เสาร์ เอา teacher เขียนเลย กลุ่มแรกเกิดวันจันทร์พุธศุกร์เสาร์เนี่ย ดังนั้นเนี่ยสามารถที่จะจับขึ้นมา 1 คน กลุ่มละ 1 คนใช่ไหมอ่ะ teacher จับครั้งที่ 1 กลุ่ม 1 ก่อน จับกลุ่ม 1 ขึ้นมา มันอาจที่จะได้จันทร์ก็ได้ พุธก็ได้ ศุกร์ก็ได้ เสาร์ก็ได้ ถูกไหม ถูกต้องนะคะ จากนั้นพอเราจับกลุ่มที่ 1 เสร็จแล้ว เรามาจับกลุ่มที่ 2 สุ่มกลุ่มที่ 2 มาอีก 1 คนใช่ไหม ซึ่งถ้าคนแรกเนี่ยได้วันจันทร์ คนที่ 2 ก็อาจจะได้วัน คนที่2เขาก็อาจจะได้วัน จันทร์อังคารพุธอาทิตย์ก็ได้ มันก็เลยแตกมาเป็นจันทร์อังคารพุธอาทิตย์อย่างที่เห็นนี่เลยนะคะ เห็นไหม1ได้จันทร์2ก็อาจจะเป็นจันทร์อังคารพุธอาทิตย์ก็แตกออกมาได้เลยนะคะ แล้วทีนี้ sample space ของเราก็จะกลายเป็นอะไรลูก จันทร์จันทร์จันทร์อังคาร จันทร์พุธและจันทร์อาทิตย์นะคะ แบบนี้ โดยทั้งหมดนี้คือ sample space ที่ teacher เขียนไว้ให้แล้วนะคะ อันนี้คือ sample space เนาะ เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ลบไปเขียนใหม่ พุธพุธ อันนี้คือ sample space หมายถึงยังไง หมายถึงว่าถ้ากลุ่มแรกได้คนที่เกิดวันจันทร์ กลุ่มที่2ก็อาจจะได้จันทร์อังคารพุธศุกร์ก็ได้นะคะ สุ่มมา1คนนะคะ ดังนั้น sample space ของเราสามารถจับคูณกันได้เลย 4 4 เท่ากับ 16 แปลว่า sample space ของเราเป็น 16 นะคะ ทีนี้พอ sample space ของเราเป็น 16 แล้ว เราก็มาหา NE ต่อ มาดูซิว่า NE เขาต้องการอะไร เขาบอกหาความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่นักเรียนทั้งสองเกิดวันเดียวกัน ไปดูซิว่านักเรียนทั้งสองเกิดวันเดียวกันมีกี่อัน นี่ไง จันจันเกิดวันเดียวกันใช่ไหมคะ จันจันนี่ พุธพุธเห็นไหมลูก อันไหนอีก หมดหรือยัง มีจันจันพุธพุธ หมดแล้วเนาะ ไม่มีแล้วนะคะ มีแค่จันจันกับพุธพุธนะคะ แสดงว่ามันก็คือเท่าไหร่ 2 วันนั่นเองนะคะ 2 วันในทั้งหมด 16 วัน แสดงว่าข้อนี้ เราก็จะต้องตอบว่า PE เท่ากับ2ส่วน16 หรือ1ส่วน8 ตัดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแค่นั้นเองนะคะ ถัดไปข้อที่ 10 ขวดโหลใบหนึ่งมีลูกโป่ง4ลูก มีสีแดง4ลูกขอโทษ แล้วก็สีเขียว3ลูก แล้วก็สีฟ้า5ลูก ถ้าสุ่มหยิบปิงปองขึ้นมา1ลูก เราหยิบ1ลูกมาจากทั้งหมดกี่ลูกเอ่ย เราก็เอา4บวก3บวก5แสดงว่าอันนั้นแหละคือ NS ดังนั้น NS ของเราเนี่ยเป็น 12 หยิบมาลูกหนึ่งใน 12 ลูกใช่ไหมคะ หาความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่หยิบได้ปิงปองที่ไม่ใช่สีเขียว เราจะมาพิจารณาคำว่าไม่ใช่ด้วยนะ ไม่ใช่สีเขียวแปลว่าอะไรหมายถึงว่าถ้าเราได้สีแดงกับสีฟ้าเราถือว่าเรานับนะ แล้วถ้าได้สีเขียวนี่ไม่เอา แปลว่าเรามีสีเขียว3ลูก เหตุการณ์ที่เราจะได้สีที่ไม่ใช่สีเขียวมันเหลือ9ไงคะ เป็น9ส่วน12 เพราะว่าสีฟ้ามี5 สีแดงมี4 คือถ้าเราหยิบได้สีแดงหรือสีฟ้า นั่นหมายความว่า เอา นึกออกไหมลูก teacher ตัดนะคะ ใช้แม่3 3 3 9 3 4 12 แสดงว่าข้อนี้ PE ตอบค่ะ3ส่วน4จบเนาะ โอเค ในกล่องใบหนึ่งมีลูกบอลสีเขียวและสีดำสีละ2ลูก ถ้าสุ่มหยิบลูกบอลขึ้นมา2ลูกนะคะ จากกล่อง2ลูกพร้อมกัน1ครั้ง จงหาความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่หยิบได้ลูกบอลสีต่างกัน อ่านโจทย์แล้วพิจารณาดูนะ มีลูกบอลสีเขียวกับสีดำสีละ2ลูก teacher จะให้เป็นเขียว1เขียว เขียว1เขียว2นะคะ แล้วก็ดำ1ดำ2นะคะ <coughs> สุ่มหยิบลูกบอลออกจากกล่อง2ลูกพร้อมกัน ตรงนี้แหละเป็น point สำคัญเลย พร้อมกัน1ครั้งนะคะ ทีนี้หยิบยังไง ในกล่องเนี่ยมี2ลูก เราหยิบขึ้นมา2ลูก ลูกแรก เราอาจจะได้อะไรได้บ้าง ดูนะ นักเรียนดู teacher เขียนให้ดู ลูกแรกเราอาจจะได้อะไรได้บ้าง นักเรียนพิจารณานะคะ เราอาจจะได้แดง แดง1แดง2ก็ได้ ถูกไหม เขียว1เขียว2ก็ได้ ทีนี้ teacher ขออนุญาตเขียนเป็นแดง1ไปก่อน ถ้าสมมุติลูกแรกเนี่ย เราหยิบขึ้นมาได้แดง1ดูนะ ลูกแรกหยิบแดง1ขึ้นมา อีกลูกหนึ่งจะเป็น เราหยิบขึ้นมา2ลูกพร้อมกัน ลูกแรกเนี่ยเป็นแดง1อีกลูกหนึ่งจะเป็นอะไรได้บ้าง ก็เป็นแดง2เขียว1เขียว2แดง2เขียว1เขียว2ถูกไหมคะ ต่อไปเราก็มาเขียน sample space เลย เห็นไหม เป็นแดง1แดง2แดง1เขียว1เขียว2แดง1เขียว2เห็นไหมคะ sample space จากนั้นถ้าเกิดเราหยิบอีกครั้ง หยิบแล้ว 1ใน2ของเราเป็นแดง2ก่อน ถูกปะ อีกลูกหนึ่งจะเป็นอะไรได้บ้าง ตอนนี้ teacher เริ่มจากแดงนะคะ อีกลูกหนึ่งโยงไปเป็นแดง1ได้ไหม โยงไปเป็นแดง1ไม่ได้ เพราะอะไร มันซ้ำกันเนี่ยเห็นไหม แดง1แดง2กับแดง2แดง1มันเหมือนกัน ดังนั้นเรานับเป็นวิธีการเดียวนะคะ เราก็ตัดแดง1ออกไป มันก็เหลือแดง2แล้วก็เขียว1เขียว2เช่นเดียวกัน ถ้าลูกแรก ถ้าหยิบขึ้นมาเนี่ย แล้วลูกใดลูกหนึ่งเนี่ยเป็นสีเขียว1ก่อน เขียว1ไปแดง1ไหม แดง1ได้ไหม ได้ เห็นไหมคะ เพราะมันยังเหลืออยู่ ถูกไหมคะ แล้วก็เขียว2ได้ ไปเป็นแดง2ได้ไหม เขียว1แล้วไปแดง2ไม่ได้ เพราะอะไร เขียว1ไปแดง2ไม่ได้ เพราะมันมีแล้วนี่ไง เห็นไหมคะ คือเราเขียน sample space มาเนี่ย มันต้องห้ามซ้ำกัน สลับที่แล้วห้ามซ้ำกัน เพราะเราหยิบขึ้นมาซ้ำกัน2ลูก ถูกไหมลูก หยิบขึ้นมา2ลูก ดังนั้น ในกรณีแดง1แดง2จะไม่มีแดง2แดง1แหละนะ มันเป็นวิธีการเดียวกัน ทีนี้เนี่ย พอเราเขียนออกมาจนครบแล้วเนี่ย เราจะได้ sample space ทั้งหมด 6 นั่นคือ ns เท่ากับ 6 นะคะ ns เท่ากับ 6 ทีนี้เรามาอ่านโจทย์อีกครั้งหนึ่งเนาะ เขาถามหาอะไร เขาถามว่า ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่หยิบได้ลูกบอลสีต่างกัน โอเค ไหนล่ะสีต่างกัน อ้าว teacher วงกลม teacher จะติ๊กถูกก็แล้วกัน สีต่างกันนะคะ นี่ไง ต่างกัน ต่างกันหรือเหมือนกัน ขอโทษ ขอดูหน่อย ต่างกันนะคะ ก็จะมีเขียวแดงไง เขียวแดง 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 ต่างกันนะคะ แล้วก็เขียวแดง 1 2 3 4 5 นะคะแป๊บนึงนะคะ หยิบได้ลูกบอลสีต่าง สีต่างนะคะ ก็เป็น 1 2 3 4 5 นะคะ ดังนั้น NE ของเรามีค่าเท่ากับ 5 นะคะ NE ของเรามีค่าเท่ากับ 5 ดังนั้น PE ของเราก็คือ 5 ส่วน 6 นั่นเอง เนาะ 1 1 2 3 4 5 6 7 อุ๊ย แป๊บนึงนะคะลูก แดง1เขียว1มีไปแล้ว ขอโทษนะคะ ตรงนี้teacher เขียนผิดนิดหนึ่งนี่ แดง1เขียว1ขอโทษนะคะ แดง1เขียว1ตรงนี้มีไปแล้วเนาะ โอเค ดังนั้น ตรงนี้ไม่ได้ค่ะ แดง1เขียว1อันนี้ไม่เอานะคะ ลบทิ้ง ขอโทษนะ อ่ะ ดังนั้นเนี่ย sample space ของเราเป็น 6 ละ 1 2 3 4 5 6 เนาะ พอ sample space ของเราเป็น 6 แล้ว อันนี้เราเปลี่ยนแล้ว NE ของเราเหลือ 4 อันเนาะ 4 แสดงว่าตรงนี้เป็น 4 ส่วน 6 ขอโทษที่ช่วยเขียนผิดไปนิดหนึ่งนะคะ ดังนั้น sample space ของเราเป็น 6 NE หรือเหตุการณ์ของเราเนี่ยที่มันแต้มขึ้นสีต่างกันก็คือมีทั้งหมด 4 อันนะคะ PE เท่ากับ NE ส่วน S ก็คือ 4 ส่วน 6 หรือตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ 2 ส่วน 3 นั่นเองเนาะข้อนี้นะคะ ถัดไปข้อสุดท้าย สมทรงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล 1 ใบ ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่สมทรงจะถูกรางวัลเลขท้าย 2 ตัวคือ เลขท้าย 2 ตัวก็คือเลข 00 จนถึง 99 ดังนั้นมันมีทั้งหมดเท่าไหร่ NS ของเราเป็น 100 ตัวเลข ถูกรางวัลที่ 1 ใช่ไหมคะ เอ้ย ถูกรางวัลเลขท้าย 2 ตัวใช่ไหมคะ เราซื้อกี่ใบล่ะ ซื้อแค่ใบเดียวถูกไหม เราแสดงว่าเราก็ถูกแค่ 1 ใน 100 นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือแบบฝึกหัดหน้าที่ 66 เนาะ ให้นักเรียนทบทวนนะคะ เดี๋ยวจะมีเอาส่วนตรงนี้แหละไปออกข้อสอบ โอเค ถ้างั้นคาบนี้คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ บ๊ายบาย